สนับสนุนโดย บ้านสัพพสมุนไพร หมอไทย ยาไทย สมุนไพรไทย เพื่อคนไทยเท่านั้น สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด สี่ หก เจ็ด สาม ห้า แปด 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 ศูนย์ แปด สี่ หก สี่ สอง หก สาม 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 อโรคยาปรมาลาภา การไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ
นมัสเตครูซันนะครับกับราชาไพ่กามาสุตราคนแรกและคนเดียวในประเทศไทยนะครับทางช่องดูดีชาแนลหกโมงเย็นถึงหนึ่งทุ่มนะครับกับรายการ Love Guru ครับ
Oh, everybody, everybody, आजा नच ले जरा सा। कर ले कर ले तू कर ले तू थोड़ा तमाशा। जानू मैं जानू मैं तो जानू तू है मुझसे जुड़ा सा। नहीं मैं नहीं तुझे नहीं दूंगी झूठा दिलासा। आजा मैं सिखा दूं प्यार की भाषा, रब ने है फुर्सत में तराशा। आजा मैं सिखा दूं प्यार की भाषा। I'm not so easy, I'm not so easy, you can never ever get Bipasha. आज सांसों से मेरी जल जाएगा, आज मेरे हुस्न में डूब जाएगा। आजा ना जोर कोई चल पाएगा, आजा बाहों में आके पछताएगा। समझा ले नादान दिल को, कर दूर अब ये मुश्किल को। ओहो, जिसने भी मुझ पे दिल हारा, कहलाएगा वो बेचारा। आज मैं सिखा दूं प्यार की भाषा, रब ने है फुर्सत में तराशा। आज मैं सिखा दूं प्यार की भाषा। I'm not so easy, I'm not so easy, you can never ever get Bipasha.
ปัทเมหุงหริโอมมณิปัทเมหุงหริโอมดุมดุรกาเยนะมหาโอมดุมดุรกาเยนะมหาโอมนมาชีวาโอมนมาชีวาโอมกัมกตเยนะมหา สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้มาพบกับรายการ Love Guru อีกเช่นเคยครับในวันอาทิตย์ที่เรียกว่าเป็นวันอาทิตย์ที่ประเทศไทยค่อนข้างอุณหภูมิค่อนข้างร้อนเผาเลยนะฮะช่วงวันนี้นะครับก็ขอให้อุณหภูมิของประเทศไทยนะครับก็เข้าสู่ความเย็น แล้วก็ร่มรื่นแล้วก็สงบสุขไปในทางที่ดีนะอาจารย์ขอภาวนาให้เป็นอย่างนั้นนะครับแล้วก็ในวันนี้นะครับที่อาจารย์ติดค้างเมื่อวานนี้เป็นสายเรียกว่าสายโฟนอินนะฮะสำหรับหนุ่มหล่อที่เรียกว่าเป็นเทรนหนุ่มหล่อที่กำลังมาแรงในช่วงนี้เลยนะครับสำหรับชื่อน้องอ่าชื่อน้องแม็กนะครับก็เรียกว่าเดี๋ยวเบรกที่สองนะคนไหนที่อยากจะโฟนอินและอยากได้ฟังเสียงน้องแม็กชัดๆนะครับก็ติดตามชมรายการในช่วงเบรกที่สองได้เลยครับช่วงนี้นะครับในเรื่องของเรื่องราวของวันจันทร์นะครับเดี๋ยวเรามาพบกับสไลด์พระศิวะก่อนนะครับขอรูปพระศิวะขึ้นเลยนะครับในวันจันทร์นะครับดวงทั้งหมดเจ็ดวันในวันนี้นะอาจารย์ก็จะพูดถึงเรื่องดวงของเจ็ดวันนี้ในพูดในคาถานะที่จะสื่อถึงพระศิวะได้ดีนะคือโอมนามาชีวาโอมนามาชีวาโอมนามาชีวาและเรามาดูกันนะครับว่าดวงในวันจันทร์ของคนที่เกิดในอาทิตย์นี้ดวงนั้นจะเป็นยังไงนะครับ ช่วงนี้นะครับมีอะไรให้ตัดสินใจอยู่เรื่อยๆนะครับทำการใดก็จะสมหวังสมปรารถนานะครับทำอะไรก็จะเป็นใหญ่เป็นโตหน้าที่การงานก็จะดีขึ้นนะครับหน้าที่การงานก็จะดีขึ้นแต่ว่ามีการอาจจะต้องหักร้างกับคนที่อยู่ในที่ทำงานนะครับเรื่องการเงินการทองในช่วงนี้ลงทุนอะไรนะครับเกี่ยวกับพวกอสังหาเกี่ยวกับที่ดินเกี่ยวกับเรื่องการค้าขายนะครับเกี่ยวกับถ้าเกิดใครทำเกี่ยวกับนิติกรนิติกรรมนะครับเกี่ยวกับสถาปัตย์อะไรต่างๆหรือว่าเกี่ยวกับวิศวกรรมต่างๆนะครับก็จะไปได้ดีในช่วงนี้เรื่องความรักในช่วงนี้นะครับมีอะไรบางอย่างที่ต้องตัดสินใจหรืออาจจะมีแฟนเข้ามาพร้อมๆกันหลายๆคนในช่วงนี้อาจจะเป็นดวงที่มีเสน่ห์มากมายในช่วงนี้สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะครับต่อไปไปดูคนดวงสำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะครับ สำหรับวันอังคารนะครับเราจะสื่อถึงพระแม่อุมาเทวีนะครับเทวีของพระศิวะเจ้านะครับเรียกคาถาที่จะสื่อถึงก็คือโอมดุมดุรกาเยนะมหาโอมดุมดุรกาเยนะมหานั่นคือคาถาที่เรียกว่าจะสื่อถึงพระแม่ อุมาเทวีครับ คราวนี้มาดูกันต่อนะครับว่าดวงของคนที่เกิดในวันอังคารนั้นเป็นยังไงนะครับ สำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าดวงจะเป็นยังไงนะครับ ช่วงนี้นะครับทำอะไรก็ต้องคิดหนักทำอะไรก็ต้องคิดให้รอบคอบนะครับทำอะไรแล้วก็จะค่อนข้างเหนื่อยนิดนึงนะครับทำอะไรแล้วก็จะเสียเปรียบนะครับอย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรเกี่ยวกับเรื่องการลงทุนหรือเพิ่งดูมด่ามอะไรต่างๆไปนะครับ มีการเงินการทองต่างๆนะครับช่วงนี้เก็บเงินมาให้ดีนะครับจะมีค่าใช้จ่ายบางอย่างรอเข้ามาอาจจะมีอาการปวดคอปวดหัวปวดเนื้อปวดตัวเวลาตื่นขึ้นมานะครับญาติผู้ใหญ่ตอนนี้ต้องคอยดูแลให้ดีนะอาจจะมีเกณฑ์ที่เรียกว่าได้รับข่าวร้ายในช่วงนี้นะครับก็ขอให้ระวังเกี่ยวกับในช่วงที่อาจารย์เตือนไปแล้วการที่ดูดวงนั้นเป็นสิ่งที่ดีแล้วการได้รับคำเตือนจากอาจารย์นั้นเราจะป้องกันยังไงไม่ให้เกิดนะครับถ้าไม่ได้เกิดนั้นก็เป็นสิ่งที่ดีแต่ถ้ามันเกิดขึ้นมาแล้วจะทำยังไงให้สูญเสียน้อยลงหรือทำยังไงแล้วทำให้เรามีความมีการวางแผนที่รอบคอบเกิดขึ้นนะครับสำหรับคนที่เกิดวันพุธนะครับ พระแม่วันพุธนะครับก็คือพระแม่รัศมีนมหานะครับเป็นพระแม่รัศมีก็คือเราจะสื่อถึงเรียกว่าสื่อถึงพระแม่รัศมีได้เทพแห่งการเงินการทองนะครับการเงินทองแล้วก็เป็นชายาของพระนารายณ์กฤษณะนะครับ คราวนี้เรามาดูกันนะครับสำหรับคนที่เกิดวันพุธนะครับโอมรัศมีนมหาสำหรับคาถาที่จะสื่อถึงพระแม่รัศมีนะครับ ผู้หญิงนะครับดวงจะโดดเด่นมากในช่วงนี้นะครับทำอะไรแล้วก็จะมีเสน่ห์นะครับมีชายต่างๆเข้ามาเข้ามาในมหาร่างกายโดยเฉพาะผู้ชายที่มีเรียกว่ามีอิทธิพลนะครับต่างๆนะครับทำอะไรแล้วก็จะต้องมีการตัดสินใจนะครับทำอะไรแล้วถ้าไม่รีบตัดสินใจในช่วงนี้จะเสียเปรียบถ้าตัดสินใจในช่วงนี้ก็จะได้เปรียบนะครับทำเกี่ยวกับพวกสวยงามต่างๆก็จะไปได้ดีทำธุรกิจต่างๆเกี่ยวกับเสื้อผ้าแฟชั่นต่างๆก็จะไปดีผู้ชายนะครับก็รู้สึกว่าดวงในช่วงนี้จะไม่ค่อยดีนะครับก็ขอให้ถ้าเกิดเป็นแต่งงานคู่กันทำอะไรก็ขอให้ใช้ดวงเมียดวงภรรยาดวงแฟนเป็นหลักในการทำงานนะครับแล้วก็ถ้าเกิดช่วงนี้ผู้ชายคนไหนที่ไม่ไม่มีแฟนนะครับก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 ารมีแฟนการมีแฟนของคุณคือการได้เสริมดวงของคุณในช่วงชีวิตในช่วงเรียกว่าในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้ด้วยนะครับ ต่อไปคนที่เกิดพฤหัสต่อนะครับ สำหรับคนที่เกิดพฤหัสนะครับเรียกว่าเราจะสื่อถึงสายบาบานะครับหรือเชอร์บี้บาบานะครับเชอร์ดี้บาบานี่ก็คือเป็นบาบาของหกศาสนาที่มารวบรวมกันมีตั้งแต่พุทธคริสต์อิสลามนะครับฮินดีนะครับแล้วก็มีเชนนะครับแล้วก็มีศาสนาทั้งหมดหกศาสนามารวบรวมกันอยู่ในเรียกว่าเป็นบาบาเราจะบาบานี่คนไทยอาจจะไม่ค่อยรู้จักนะครับแต่ว่าถ้าเกิดไปได้ฮินดูฮินดีเนี่ยถ้าเราสื่อถึงเรียกว่าบาบาแล้วเนี่ยเราจะได้พลังรวมที่เป็นพลังเกี่ยวกับ เกี่ยวกับเรื่องความรู้ความคิดอะไรต่างๆรวมถึงความฉลาดปราดเปรื่องจากการสื่อถึงเรื่องบาบารวมรวมถึงเรื่องของการที่จะสื่อถึงมนตราต่างๆบาบาสามารถให้พรได้นะครับคราวนี้มาดูถึงวันพฤหัสกันนะครับว่าดวงพฤหัสช่วงนี้จะเป็นยังไงนะครับ ช่วงนี้นะครับทำอะไรก็จะสมปรารถนานะครับเก็บเงินเก็บทองเอาไว้เงินเงินทองตอนนี้จะเริ่มไหลมาเทมานะครับเป็นชีวิตคู่ก็จะสมหวังสมปรารถนาเช่นกันนะครับดวงตอนนี้นะถ้าเกิดโสดอยู่ช่วงนี้อาจจะได้เปิดซิงอาจจะได้สละโสดในช่วงนี้แล้วก็ผู้หญิงผู้ชายนะครับที่เรียกว่าจับคู่จับมองมองอะไรกันมาต่างๆกันมานานแล้วช่วงนี้มีเกณฑ์ที่จะได้สืบพันธุ์จะได้แต่งงานกันจะได้มีเรียกว่ามีเสน่ห์มหาเสน่ห์จากการที่เรียกว่าคนที่เข้ามาใกล้ๆตัวนั้นจะ ติดเสน่ห์เรานะครับอยู่ใกล้ๆตัวเราจากคนที่เกิดพฤหัสนะครับแต่ว่าระวังเรื่องใจร้อนไว้นิดหนึ่งนะครับต่อไปคนที่เกิดวันศุกร์ต่อเลยนะครับ สำหรับวันศุกร์นะครับเป็นพระแม่สุรสวตีพระแม่สุรสวตีนี่ก็คือเป็นมวลมวลหนึ่งที่จะทำให้เกิดเป็นพระแม่กายตรีพระแม่กายตรีนะครับก็คือเรียกว่าเป็น วันศุกร์ขอวันศุกร์ขอสไลด์วันศุกร์รูปวันศุกร์เกิดนะครับ วันศุกร์เป็นพระแม่วันศุกร์นะครับพระแม่สุรสวตีนะครับโอมนะโมเทวโยสุรสวเตนะมหานะครับโอมนะโมเทวโยสุรสวเตนะอาจารย์ขอรูปสไลด์ของพระแม่สุรสวตีด้วยนะครับเป็นรูปพระแม่ที่อยู่บนนกยูงนะครับ พระแม่นี่คือพระแม่ของความรู้พระแม่ของความคิดศิลปะต่างๆและก็มวลหนึ่งของพระแม่กายตรีซึ่งเราจะรู้จักในนามของพระแม่กายตรีนั่นก็คือพระแม่สุรสวตีบางทีเราคนไทยอาจจะยังไม่ค่อยรู้จักคนไทยอาจจะรู้จักแค่พระแม่รัศมีพระแม่อุมาพระศิวะเจ้าพระพระพิฆเนศนี่คือหนึ่งในเรียกว่ามวลสารหนึ่งที่จะเกิดเป็นพระแม่กายตรีนะครับโดยเราจะเห็นว่าพระแม่ที่มีทั้งหมดสามพระพักตร์แล้วก็มีร่างเดียวแล้วก็มีอาจจะหกมือเนี่ยก็คือหกพระพระพระกรนี่ก็คือพระแม่ กายตรีนั่นเองครับคราวนี้มาดูกันนะครับสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นั้นดวงจะเป็นยังไงในช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้นะครับจะมีแต่เรื่องวุ่นวายเข้ามานะครับทำอะไรแล้วก็จะคิดหนักทำอะไรแล้วก็จะปวดหัวนิดนึงนะครับทำอะไรแล้วก็จะมีอะไรต่างๆที่ต้องวุ่นวายบริวารต่างๆจะไม่ค่อยดีนะครับแฟนต่างๆหรือช่วงนี้อาจจะระวังระวังเรื่องการที่ต้องหย่าร้างหรือหักล้างกันไปนะครับทำอะไรแล้วก็จะมีเกณฑ์ที่ต้องปวดหัวนะครับการเงินการทองช่วงนี้อาจจะขาดแคลนขาดมือนะครับอย่าเพิ่งตัดสินใจลงทุนอะไรทั้งสิ้นนะครับการหน้าที่การงานช่วงนี้ทำเกี่ยวกับเรื่องของกินในช่วงนี้ดีที่สุดนะครับสำหรับคนดวงชะตาเกินที่เกิดในวันทั้งหมดห้าวันแรกก็ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ก็เป็นอย่างที่อาจารย์บอกไปแต่ถ้าเกิดช่วงนี้นะใครอยากจะสั่งน้ำหอมของอาจารย์นะครับก็สั่งเข้ามาได้เลยนะครับที่ ศูนย์ แปด สาม นะครับ ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า สี่ แปด สี่ เป็นน้ำหอมที่เรียกว่า สื่อถึงที่ศักดิ์สิทธิ์กลิ่นหอมมากๆอาจารย์ขอเน้นเน้นย้ำเลยนะเป็นกลิ่นฟีโรโมนที่เรียกว่าสื่ออารมณ์ทางเพศสื่ออารมณ์ทางความรู้สึกแล้วก็เป็นน้ำหอมที่สื่อถึงเทวศาสตร์ต่างๆกลิ่นต่างๆเนี่ยถ้าเราได้ใช้เข้ามาแล้วเนี่ยกลิ่นจะสื่อสารได้ดีกับองค์เทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆมันมีกลิ่นส่วนผสมของไม้กฤษณาดอกกุหลาบอินเดียลูกจันทร์น้ำผึ้งนะครับแล้วก็ดอกเกสรดอกบัวแล้วก็มีมวลสารของไข่มุกทองคำเพราะนั้นเวลาเขย่าอาจารย์เขย่าให้ดูก่อนนะครับใช่ไหมฮะผงจะมีความเข้มข้นเนี่ยเราจะวิ่ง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 เนี่ยสังเกตว่าเวลาฉีดเข้าไปที่ร่างกายเราร่างกายเราก็จะวิ่ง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 เหมือนกันแล้วก็มีจะอารมณ์กระตุ้นอารมณ์เหมือนกันนะครับหลายๆคนที่ติดตามชมเป็นแฟนคลับของอาจารย์นะครับถ้าไม่เคยได้ลองน้ำหอมอาจารย์นี้รับรองว่าเชยแล้วก็จะบอกไม่ถูกแล้วก็ไม่ใช่แฟนพันธุ์แท้ของอาจารย์แน่นอนสำหรับคนที่เคยเป็นแฟนคลับของอาจารย์หรือว่าติดตามชมอาจารย์ต้องใช้น้ำหอมกามาสุตราเท่านั้นนะอาจารย์ให้วันนี้โปรโมชั่นสองขวดนะครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทสองขวดเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทโปรโมชั่นอีกสักหนึ่งวันนะครับให้ห้าชุดเท่านั้นเองห้าชุดแล้วก็จะมีประหลัดขีกให้ด้วยเป็นประหลัดขีกนารีมหาเสน่ห์ใช้บูชาใช้สื่อถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเสน่ห์กลิ่นหาต่างๆก็จะไปได้ดีนะครับอาจารย์ขอขึ้นสไลด์สีชมพูสักนิดนึงนะครับก่อนปิดเบรกนี้นะครับ อย่าลืมนะครับก็สื่อสารนะครับแก่คนที่อยากจะดูดวงทั้งหมดเจ็ดวันนะครับที่ ศูนย์สอง นะครับ ห้าศูนย์สอง ศูนย์สี่เจ็ดสี่ ศูนย์สอง ห้าศูนย์สอง ศูนย์สี่เจ็ดสี่ ศูนย์สอง ห้าศูนย์สอง ศูนย์สี่เจ็ดสี่สำหรับคนที่อยากดวงดูดวงเจ็ดวันนะครับเราให้อาจารย์ที่ปรึกษาแบบใกล้ชิดแค่วันละหกบาทเท่านั้นครับเดี๋ยวเรากลับมาพบกันเบรกที่สองกับฝ่ายโฟนอินของน้องแม็กวันนี้ต้องโทรติดแน่นอนครับ นมัสเตครูซันนะครับกับราชาไพ่กามาสุตราคนแรกและคนเดียวในประเทศไทยนะครับทางช่องดูดีชาแนลหกโมงเย็นถึงหนึ่งทุ่มนะครับกับรายการ Love Guru ครับ
หนึ่งเดียวในประเทศกับการทำนายดวงด้วยศาสตร์กามาสุตราที่แม่นยำจากอินเดีย โดยหมอซัน ราชาไพ่กามาสุตราที่จะมาเจาะลึกโชคลาภวาสนาอำนาจบารมี โดยเฉพาะเรื่องความรักและคู่ครอง จนคุณต้องตะลึง และเคล็ดไม่ลับที่จะสร้างความสุขให้กับเรื่องรักๆของคุณ เร่าร้อนทุกวัน เชิญพิสูจน์ความแม่นยำ สมัครรับ เอส เอ็ม เอส ดวงรายวัน และเคล็ดลับเรื่องเซ็กส์กับหมอซันได้ที่โทร ศูนย์สอง ห้าศูนย์สอง ศูนย์สี่เจ็ดสี่
เมื่อคุณมีปัญหาเรื่องสุขภาพทางเพศ เสื่อมสมรรถภาพทางเพศ นกเขาไม่ขัน ล่มปากอ่าว แข็งตัวไม่เต็มที่ หลั่งเร็ว ไม่พอใจกับขนาดของตน และหวาดกลัวทุกครั้งเมื่อมีเพศสัมพันธ์ ยาแคปซูลสมุนไพรโอเค เป็นยาสมุนไพรบรรจุในแคปซูล ด้วยสูตรสกัดเข้มข้นไม่เหมือนใคร หนึ่งกระปุกบรรจุ สามสิบ แคปซูล รับประทานครั้งละ หนึ่ง แคปซูลก่อนนอน วันเว้นวันเพียงเท่านั้น และปลอดภัยด้วยเครื่องหมายการันตี อย.เครื่องหมายฮาลาล เพื่อพี่น้องชาวมุสลิม มาตรฐาน จี เอ็ม พี และ เอส จี เอส จากโรงงาน คือการควบคุมคุณภาพในการผลิตอย่างเข้มข้น ปลอดภัย เครื่องหมายออร์แกนิกไทยแลนด์ และเครื่องหมายคิวอาหารปลอดภัย รับประทานต่อเนื่อง ไม่มีสารตกค้าง และไม่มีผลข้างเคียง สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์แปดสี่ หกเจ็ดสาม ห้าแปดแปดแปด ศูนย์แปดสี่ หกสี่สอง หกสามสามสาม ยาแคปซูลสมุนไพร โอเค คือโอกาสของความเป็นชาย สมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์